ที่มาแน่ๆคือการปรับให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นนะครับปักธงกันเอาไว้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ขณะที่ศบครับทราบแผนแล้วก็กำหนดแผนออกมาเป็นสี่ระยะด้วยกันท่ามกลางตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิตที่ทำสถิติสูงสุดในรอบปีเสียชีวิตกว่าเจ็ดสิบสี่เสียชีวิตเจ็ดสิบสี่รายแล้วติดเชื้อกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน คนครับ แพทย์หญิงสุมณีวัชรศิลป์ผู้ช่วยรองโฆษกศบคแถลงการประชุมศบคชุดเล็กนะครับว่าที่ประชุมแจ้งผลประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติที่เห็นชอบการเปลี่ยนผ่านโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นแบ่งระยะเป็นสี่ระยะด้วยกันระยะที่หนึ่งคือขาขึ้นครับจะต้องควบคุมและลดการระบาดความรุนแรงระยะที่สองคือระยะคงที่ผู้ติดเชื้อไม่สูงกว่าเดิม ระยะที่สามคือการลดลงของผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องและระยะที่สี่การออกจากโรคระบาดสู่โรคประจำถิ่น คุณหมอสุมณีบอกว่าการเข้าสู่โรคประจำถิ่นต้องพิจารณาปัจจัยหลายด้านเช่นจำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบการเข้ารักษาในโรงพยาบาลความครอบคลุมของวัคซีนอัตราครองเตียงอัตราการเสียชีวิต การจัดทำแผนต่างๆเนี่ยจะต้องมีความพร้อมและสามารถปรับได้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไปฟังเสียงครับ
การดำเนินการของคณะกรรมการโรคติดต่อชาติเนี่ยก็ได้มีการไปจัดการเรื่องการทำแผนการเฝ้าระวังป้องกันโรค การสอบสวนโรค แล้วก็ทำแผนการดูแลรักษานะคะ รวมทั้งเรื่องที่สำคัญมากนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนอกเหนือจากการป้องกันควบคุมโรคแล้วเนี่ยก็คือมาตรการต่างๆด้านกฎหมาย ในเรื่องมาตรการที่จะต้องรองรับในแต่ละระยะทั้งสี่ระยะนี้เนี่ยจะต้องสามารถปรับได้ตามสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
วันนี้เรามีผู้ป่วยรายใหม่จาก อาร์ ที พี ซี อาร์ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ รายเกือบ สองหมื่นสามพัน นะครับพอไปบวกกับ เอ ที เค อีกเกือบ ห้าหมื่น กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ราย วันนี้ยอดผู้เสียชีวิตยังสูงที่สุดในรอบปีอีกครั้ง เจ็ดสิบสี่ รายนะครับหายป่วยกลับบ้าน สองหมื่นสี่พัน กว่าคนครับ